วันนี้นะครับจะมาให้ดูปั้มน้ำนะครับ ในราคาที่ผมซื้อมานะครับ รวมส่งนะครับ ซื้อจากในเน็ตราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 900 กว่าบาทรวมส่ง ตัวนี้ยี่ห้อ inntech นะครับ ตัวนี้นะครับ สเปคข้างกล่องนะครับ ตามที่ดูก็คือ 750 วัตต์นะครับ รับประกัน 6 เดือนนะครับ เป็นการรับประกันจากบริษัทนะครับ ส่วนวัตต์นี้จะเป็นวัตต์เต็มหรือไม่เต็มอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่เป็นสเปคข้างกล่อง ตัวนี้นะเป็นรุ่นนะครับ Supreme Edition ITPS นะครับ 180 นะครับ ก็รูปร่างข้างกล่องก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็มาให้ดูกล่องนะครับ เดี๋ยวค่อยมาให้ดูตัวปั๊มที่ผมทำการติดตั้งไปแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ เสื้อปั๊มตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับเขาเรียกว่ารุ่น Pro X Series กำลังไฟสูงสุดที่บอกไปก็คือ 750 วัตต์นะครับ เพิ่มการไหลเวียนของน้ำและเสถียรมากขึ้นทำงานอัตโนมัตินะครับ จ่ายน้ำต่อเนื่อง มีระบบการป้องกันความร้อนนะครับ Overheat Control System นี่เลยนะครับ เมื่อ เครื่องครับมันร้อนถึงจุดสูงสุดของมันมันก็จะตัดนะครับ แล้วเมื่อเครื่องเย็นมันจะทำงานอัตโนมัตินะครับ รุ่นนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ Pro X Series นะครับ เสื้อนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับส่งน้ำสูงสุดนะครับ 45 เมตรนะครับ การไหลของน้ำ 45 ลิตรต่อนาทีนะครับ สูงสุดนะครับ โมเดลนะครับ ITPS 180 นี่ก็ถือว่าเป็นปั้มน้ำราคาย่อมเยานะครับ ในราคาไม่ถึงพันนะครับ ก็หรือว่าอาจจะเกินพันก็แล้วแต่ร้านเขาตั้งราคานะครับ อันนี้ผมซื้อมาไม่ถึงพัน 900 กว่าบาทรวมส่งนี่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ปั้มน้ำก็ ลดกันสนั่นหวั่นไหวราคาไม่แรงนะครับ มีตังค์นิดหน่อยก็ซื้อมาใช้ได้นะครับ ตัวนี้ใช้น้ำได้พร้อมกันหลายจุดนะครับ ตัวนี้เลยนะครับทำงานอัตโนมัติ นี่เลย ก็เป็นรูปของกล่อง นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปให้ดูนะครับ ความแรงของน้ำนะครับ แล้วก็ จุดที่ติดตั้งไปดูตัวจริงกันเลยนะครับ ทีนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ จุดที่ทำการติดตั้งนะครับ ก็คือจุดเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าปั้มน้ำตัวเก่าเสียนะครับ ก็มาให้ดูรูปร่างลักษณะ อันนี้คือติดตั้งมาได้นะครับ ทดสอบมาแล้วประมาณหลายวันนะครับ ก่อนที่จะมาทำคลิปนะครับ ตรงนี้นะครับ ทางเข้านะครับ หรือว่า ช่องที่วันดูดนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีนะครับเขาเรียกว่ามีวาล์วหนึ่งตัวนะครับ กันไหลกลับหนึ่งตัวนะครับ เช็ควาล์วหนึ่งตัว นะครับ อันนี้ก็เป็นขาออก อันนี้1นิ้วนะครับ1นิ้วทั้งคู่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เติมน้ำเวลาเราทำการเติมน้ำหล่อน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นถังลมนะครับ ตัวนี้ อย่างนี้ก็เติมลมมาแล้วนะครับ สามารถเติมลมเข้าไปได้นะครับ ตามสเปคนะครับนี่เลยนะครับ ทีนี้ก็มาดูตัวนี้นะครับ สเปคของมันนะครับก็ประมาณนี้เลยตัวนี้เป็นรุ่น1แรงนะครับตัวนี้นะครับ1แรง750วัตต์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูดลึก10เมตร แม็กซักนะครับลึก10เมตร ส่วนตัวนี้นะครับก็เหลือแค่ติดตั้งสายดินนะครับแล้วก็ติดตั้งสายดินก็ติดตั้งแถวแถวตัวถังหรือว่าตัวน็อตก็ได้นะครับแล้วก็ ลงมาที่สายดินหรือว่าตอกลงไปลงดินด้านล่างครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ตอกเพราะว่า มันกำลังทดสอบอยู่นะครับตัวนี้ยังไม่ได้ตอกลงไป ก็เหลือแค่ใส่สายดินแค่นั้นเองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับฐานนี่ก็เป็นพลาสติกอย่างดีนะตัวนี้แน่นหนาตัวนี้เป็นใบพัดนะครับใบพัดระบายความร้อน นะครับครีบก็ทำมาได้สวยงามมากนะครับตัวนี้แล้วก็ทีนี้ใบพัดนะครับใบพัดเป็นทองเหลืองแท้นะครับแล้วก็ฝาด้านหน้าก็เป็นทองเหลืองแท้นะครับส่วนแกนของ แกนมอเตอร์นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เหล็กกล้านะครับต้านสนิมนะครับ นี่ครับเหล็กกล้าต้านสนิมอย่างดีเลยนะครับเพราะมันอยู่กับน้ำนะครับ นี่ครับ ของผมนี่ไม่ได้ต่อจากประปานะครับตัวนี้ ต่อมาจากรูเดิมของปั๊มเก่าก็คือ มันจะต่อที่เดิมเลยนะครับตัวนี้ก็จะไปลงที่ ต่อจากเขาเรียกว่าบ่อน้ำตื้นนะครับที่ ขุดใต้ดินนะครับตัวนี้ ดูตรงตัวเลยนะครับมีกระจายออกไปแล้วก็ทำวาล์วไว้หนึ่งตัว ไว้ตัดต่อเวลาจะใช้ประปานะครับนี่เลยประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันมีความร้อนนะครับหัวร้อนจัดมันก็จะทำการตัดอัตโนมัตินะครับป้องกันมอเตอร์ไหม้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดน้ำนะครับลองเปิดดู เปิดน้ำ เดี๋ยวให้เขาไปเปิดน้ำฟังเสียงนะครับ เปิดสุดแล้วนะครับปิดเลย ปิดนะครับเห็นไหมครับเปิดใหม่นะครับเปิดใหม่เปิดใหม่เปิดตรงโน้นเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ปิด ทีนี้นะครับเปิดทิ้งไว้เดี๋ยวจะไปดูน้ำ นะครับอันนี้เปิดนิดเดียวเองนะครับ นี่นะ ปิดแล้วตัดละ เรียบร้อยนะครับ ปั๊มน้ำตัดอัตโนมัติได้เร็วมากเร็วมากเลยนะครับตัวนี้ นะครับส่วนตัวนี้นะครับถ้าเราทำการใช้ฝักบัวหรือว่าเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ สามารถตั้งได้นะครับตัวนี้ตั้งได้นะครับ จะให้แข็งใจอ่อนตั้งได้หมดนะครับตัวนี้ ทีนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาในห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำเก่านะครับ ก็ได้ทำการติดตั้งนะครับก๊อกไว้ตัวหนึ่งนะครับเวลาเราเข้าห้องน้ำเอาไว้ล้างเท้านะครับนี่ครับ ล้างเท้าล้างแข้งล้างขานะครับผมจะลองความแรงนะครับลงไปด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับห่างจากปั๊มน้ำนะครับ ที่ผมทำการติดตั้งไปนะครับให้ดูตะกี้ห่างกว่ากันประมาณไม่ต่ำกว่า15 เมตรนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราปิดปุ๊บมันก็จะตัดอัตโนมัติเพราะว่ามันเป็นปั้มน้ำอัตโนมัตินะครับ นี่ถือว่าเป็นปั้มน้ำในราคาที่ไม่แรงที่ถือว่าส่งไกลน่าดูเลยนะครับตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะมาให้ดูอีกจุดหนึ่งอันนี้ก็คือที่ล้างจานนะครับ ที่ล้างจานนะครับก็ไกลเหมือนกันนะครับไกลไกลมากเลยตัวนี้นะครับก็ประมาณห่างจากปั้มน้ำก็ประมาณ น่าจะประมาณ20 เมตรนะครับตัวนี้ นะครับ นี่ครับ20 เมตรเลยนะครับ นี่ครับ20 เมตร น้ำก็ ใช้ได้นะครับ สำหรับเจ้าปั้มน้ำ inntech นะครับ750 วัตต์นะครับ อัตโนมัติเลยนะครับตัวนี้ก็เผอิญตะกี้แบตเตอรี่มัน มีไม่เยอะนะครับไฟก็เลยดับไปนะครับ นี่นะครับก็ปิด นี่เลยนะครับ น้ำก็ถือว่าแรงพอสมควรเลยนะครับจากการที่เราดูดจาก เรียกว่าดูดจากน้ำใต้ดินนะครับ ลึกลงไปใต้ดินก็ประมาณ เกือบ2แป๊บนะครับ2แป๊บแป๊บหนึ่งก็ประมาณ4 เมตรนะครับ2แป๊บก็ประมาณ8 เมตรนะครับ สบายๆนะครับเพราะว่าสเปคเขาบอกว่า10 เมตรนะครับสูงสุดขึ้นลงนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มาให้ดูความแรงนะครับของปั้มน้ำนะครับ inntech นะครับรุ่น750 วัตต์นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็มาหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับนี่เลยนะครับมาลองใหม่นะครับลองใหม่ หน้าบ้านก็ห่างประมาณไม่ถึง10 เมตรนะครับ นะครับ แค่ประมาณตรงนี้นะครับไปถึงตรงต้นดอกไม้นะครับ ตรงหน้าบ้านก็ประมาณแค่นี้ก็ ประมาณ 3-4 เมตรนะครับไม่น่าจะเกินนี้นะครับ เสียงปั๊มนะครับเงียบนะครับ ลองปิด เดี๋ยวให้แฟนผมปิดนะครับ นี่เลยนะครับเปิดใหม่นะครับเปิดทันทีทำงานทันทีนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับทำงานทันทีแล้วนะครับ อ่ะปิดอย่างรวดเร็วนะครับ นี่เลยนะครับ ปิดตัดเร็วมากครับอ่ะเปิดใหม่ครับ เปิดใหม่ อ่ะปิดเร็วๆนะปิดเร็วๆโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ บางทีปิดช้ามันอาจจะมีจังหวะตัดสองรอบขึ้นมานะครับมันต้องปิดเร็วๆนะครับมันถึงจะตัดทันทีนะครับ สวยงามมากนะตัวนี้